Mm-hmm. My face is just dry.
ตอนนี้ก็กำลังจะไปทะเลสาบนะคะ ก็มีของในนี้ก็จะเป็นผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนค่ะ เอาไว้นอนเนาะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็อากาศ 26 องศานะคะ ร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็เมฆไม่มีเลยนะคะ อุ้ยข้างนอกดอกไม้สวยจังเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ เราก็มาซื้อเครื่องดื่มก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็น McDonald's ค่ะ drive thru เนาะ ตลกมากเลยค่ะ ขนตาปูต่อมาเหลืออยู่ประมาณ 2-3 เส้นนะคะ เราก็ซื้อเครื่องดื่มก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปที่ทะเลสาบนะคะ นี่ก็คือทางลงไปที่หาดนะคะ ข้างๆก็จะเป็นถนนเนาะตรงนี้ ดูสิคะ เราต้องเดินผ่านป่าไปนะคะ ก่อนที่จะไปถึงทะเลสาบนะคะ ป่าดูสิคะ ปูได้ยินเสียงน้ำตกด้วยค่ะ ไม่ใช่น้ำตกนะคะ เป็นลำธารเล็กๆนะคะ ที่มันไหลลงไปที่ทะเลสาบนะคะ ข้างบนเราก็จะเป็นถนนค่ะ <laughs> ดูป่าสิคะ ป่าฝนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ป่าฝน ก็จะมีเฟิร์นค่ะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ต้นไม้ก็จะมีพวกแบบว่าเฟิร์น ตะไคร่น้ำเกาะนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เราเดินมาประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลสาบแล้วค่ะ น้ำสูงนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้นะคะ
Right here.
โอเค ตอนนี้นะคะก็คือทะเลสาบที่ปูมาวันนี้นะคะ สวยไหมคะ เดวิดเตรียมนั่งแล้วค่ะ ตรงนั้นก็เป็นภูเขาสูงๆที่เห็นจากมุม ก็จะเป็นภูเขาลูกเดียวกับที่เห็นจากมุมหลังบ้านปูนะคะ ก็เห็นที่นี่ด้วยค่ะ เดวิดเตรียมละ จริงๆ ปกติน้ำมันจะลงไปมากกว่านี้นะคะ ถ้าช่วงซัมเมอร์เนาะ <laughs> <laughs> อันนี้ก็คือแม่น้ำที่เราเห็นตะกี้นะคะ มันก็ไหลลงมาที่ทะเลสาบนะคะ ว่าแล้วว่าเมื่อกี้ปูลืมอะไรนะคะ ปูลืมหมวกค่ะ ลืมหมวกไว้บนรถนะคะ เดี๋ยวปูจะเดินไปถ่ายรูปตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใส่ Bikinis นะคะ มาอาบแดดกันนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะ แล้วก็คนไม่ค่อยมีนะคะ จริงๆจะบอกว่าเดวิดไม่ค่อยเต็มใจมาเท่าไหร่นางบอกว่า ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะคะ ที่มาทะเลสาบนะคะ รุ่นนางนางไม่ค่อยมานะคะ สวยมากเลยค่ะ มีบางคนไปตั้งเก้าอี้ไปตรงนู้นด้วยนะคะ นะคะ เป็นเกาะนะคะ อ๋อ มีบ้านคนอยู่บนนั้น มีบ้านคนค่ะ เดี๋ยวโบต้องข้ามน้ำตรงนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อจะไปตรงนู้นนะคะ น้ำนี่เย็นมากเลยนะคะเนี่ย ไปกันเลยค่ะ โอ้ เย็นมาก เย็นแบบน้ำเล่นไม่ได้นะคะ มันเย็นเกินไปอ่ะ ดีมากเลยค่ะ ปีที่แล้วปูมานะคะ คนเยอะกว่านี้นะคะ มันอาจจะแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะคะ อุ๊บ ปูเจอก้อนหินก้อนหนึ่ง คนทาสีเล่นค่ะ นี่ค่ะ ไม่รู้เขาทาสีที่นี่หรือว่าทามาจากบ้านแล้วมาทิ้งไว้ที่นี่นะคะ หิน ตอนนี้ก็กำลังนั่งเล่นอยู่นะคะ ข้างหลังปูก็จะเป็นภูเขานะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ภูเขาที่ยังมีน้ำแข็งอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็ ข้างบนนั้นก็จะไม่มีน้ำแข็งนะคะ ก็จะกลายเป็นภูเขาเขียวๆปกตินะคะ วันนี้ก็เลยพามาดูบรรยากาศได้โชคดีมากๆเลยค่ะ คนไม่เยอะนะคะ ก็เลยมานั่งถ่ายคลิปได้ค่อนข้างไม่มีใครเลยค่ะ ดูน้ำสิคะ ให้ดูน้ำนะคะ น้ำอยู่ไหน แบบนี้ นี่ค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะ อันนี้มีคนพายเรือนะคะ ก็เลยมีคลื่นเนาะ ปกติน้ำมันจะนิ่งมากเลยค่ะ โอ้มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย ดูสิคะ ใสมากๆเลยเนาะ ก็ตรงนั้นมันก็จะลึกนิดนึงนะคะ ปูว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ปูก็จะไม่ลงน้ำนะ สวยมากเลยค่ะ Babe Nothing <laughs> ปูว่าเดวิดเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> นางไม่อยากมาแล้วเนี่ย โอ้ยสงสารจังเลยอ่ะ เดวิดไม่ค่อยออกมาทำอะไรนอกบ้านเท่าไหร่เลยอ่ะ ชอบอยู่บ้าน แล้วพอฝนตกก็บ่นว่าอยากจะออกจากบ้าน พอแดดออกก็ไม่ออก น่าสงสารเนาะ Why don't you take off your shirt? You don't want to get tan anymore?
Well, I do, but yeah.
Why don't you?
I don't know.
This video, babe. <laughs> Smile, can you please smile?
I am.
Are you?
Mm-hmm. My face is just dry.
My face too.
<sighs> I gotta piss now.
Go in the <laughs> piss in the water. Babe, this is my favorite place in town. Yeah. <laughs> Take off your shirt, babe.
No.
Why not?
I'm cold.
No, it's not cold.
I am cold though.
Okay. มีเสียงเด็กน้อยด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เวลา <laughs> ตอนนี้นะคะก็ประมาณ 25 องศานะคะ แต่ว่าหลังบ้านรู้สึกว่าจะร้อนกว่านะคะ ที่นี่รู้สึกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าข้างหลังมันเป็นป่าเนาะ อย่างที่เห็นตอนแรกนะคะ ที่พาเดินเข้ามานะคะ พอเราเข้าไปในป่าเนี่ยมันความอุณหภูมิมันจะลดลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงทะเลสาบพอมันมีน้ำมีอะไรเนาะ มันก็จะอุณหภูมิมันก็จะลดลงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือช่วงแบบว่า ว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วค่ะที่มาที่ทะเลสาบนะคะ คนก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็จังหวัดที่ปูอยู่ตอนนี้คือโควิดระบาดด้วยนะคะ เราก็หนีมาหนีผู้คนนะคะ มาอยู่ที่ทะเลสาบแทนนะคะ เดวิดงอแงตลอดเลย David, so this is your most favorite time of the day?
No?
Get the fuck out of here.
Yeah, that is.
<laughs> ตรงนั้นมีคนพายเรือด้วยนะคะ เดวิดไปแล้ว But can you just never mind. ไปแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านต้องเดินผ่านป่าอีกนะคะ เดี๋ยวคราวหลัง เดี๋ยวปูพาไปเที่ยวทะเลสาบไหนอีกตามมาดูนะคะ แคนาดาพ่อทุกสถาบัน <laughs>